ขบวนธรรมดาที่ สองแปดสี่ จุกเสม็ดกรุงเทพนะครับวันนี้มากับพขรสุรเสียงพลับพลาสวรรค์นะครับหรือพี่แบงค์ของเรา รถจักรฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสามนะครับ มาทักทายพี่แบงค์กันหน่อย พี่แบงค์สวัสดีครับ ก็เข้าสถานีกรุงเทพหัวลำโพงอย่างสวยงามนะครับในชานห้า อ่านี่นะครับ ขบวนสองแปดสี่นะครับทำขบวนโดยพี่แบงค์สุรเสียงพลับพลาสวรรค์ ตั้งแต่พี่เขามาเป็นพขรนะครับที่แขวงกรุงเทพผมก็เพิ่งได้เจอนะครั้งแรกนะฮะ <laughs> ก็เดี๋ยวตามไปทักทายพี่แบงค์กันหน่อย ตอนนี้ท้ายขบวนนะครับก็กำลังจะมีรถจักรสับเปลี่ยนเข้ามาต่อ แล้วเดี๋ยวก็จะลากริ้วไปเก็บนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับเราจะไปทักทายพี่แบงค์กันสักหน่อย ตอนนี้ก็ได้ลากริ้วขบวนนะครับไปเก็บ สำหรับรถจากฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสาม ของเรานะครับก็เดี๋ยวคง วิ่งตามหลังออกไปนะ ไม่รู้จะมีเวลาพอที่จะไปทักทายพี่แบงค์หรือเปล่า นี่นะครับพี่แบงค์สุรเสียงของเรานะครับ
ขบวนเวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที ขบวนที่สามสิบกิโลเวลาในชานชาลาที่ ขบวนรถไฟชานชาลาที่หนึ่งค่ะ ขณะนี้ขบวนรถมาตรงที่ชานชาลา
ก็ค่อยๆไหลออกมาแล้วนะฮิตาชิ สี่ห้าหนึ่งสาม
เที่ยวกำหนดเวลาสิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีขบวนรถไฟจะมีชานชาลา ที่เจ็ดสามค่ะ
ชานชาลาที่ห้านะครับ เป็นโอกาสอันดีที่เราได้มาเจอกับพี่แบงค์นะครับซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยก็คุ้นเคยกันดี นะก็ไปแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่แบงค์สุรเสียงนะครับที่ หันมาทักทายกันนะครับตอนที่ขบวนสองแปดสี่เนี่ยเข้าหัวลำโพงนะฮะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ